กำลังละหมาดอยู่เมื่อให้สลามครั้งที่หนึ่งแล้วเกิดน้ำละหมาดเสีย ละหมาดใช้ได้หรือไม่จะทำอย่างไรครับ
ละหมาดครั้งที่ละหมาดแล้วจบให้สลามครั้งที่หนึ่งเผยลมปื้น อ่านั่นละหมาดเสียแล้วละหมาดใช้ได้ เพราะสลามครั้งที่สองนั่นเป็นสุนัต นั้นถ้าไปให้สลามครั้งที่สองฮาราม เพราะอะไรล่ะเพราะสลามครั้งที่สองสุนัตของละหมาดเขา ไม่มีนั้นละหมาดเอาสลามไปใช้ไม่ได้ฮาราม เข้าใจนะ อ่ะเมื่อถามตรงนี้ขอต่อนิดนึง เช่นเราละหมาดลืมละหมาด อ่านลืมกุดูดเวลาซุบฮี เข้าใจนะ พอซุบฮีลืมกุดูดทำไมเราก็ไปแล้ว อ่าลืมกุดูดลงไปแล้วถึงเขตแล้วก็ลงเขตแล้วก็แล้วขึ้นไม่ได้ หรือสยุดขึ้นไม่ได้ขึ้นเสียละหมาด ก็ทำเลยไป ไปสู่ซาวีแทน ซาวีแทนก็เวลาให้สละให้อาทิยาเสร็จเรียบร้อยแล้วสยุดครั้งที่หนึ่ง ซุบฮานะมันลายานามุรับสามครั้งโอ้ได้มหาบริสุทธิ์ละท่านคืออัลลอฮ์ มหาบริสุทธิ์ละ อัลลอฮ์คือมั่นผู้หนึ่งไม่ลืมไม่นอน มหามหาบริสุทธิ์ผู้หนึ่งไม่ลืมไม่นอนไอเราลืมนอน มีลืมมีนอนก็สยุดว่าสามครั้งงั้นถ้าว่าคำนี้ไม่ได้ ซุบฮานะมันลายานามุรสูว่าไม่ได้ไม่ได้ท่องว่าส่วนอาลาภาบีก็ได้ ซุบฮาเราเป็นอาลาภาบีแต่มหาบริสุทธิ์ละ ท่านเป็นผู้ที่สูงส่ง และด้วยการสรรเสริญต่อพระองค์เห็นไหม ก็เนี่ยสุซาวีก็ใช้ได้ ตอนนี้ตั้งใจจะสุญูดแล้ว พอถึงอัตยาจบอัสสลามุอะลัยกุมให้สลามไปเลยลืมสุซาวีละหมาดเราหย่อนแล้ว เพราะสุนัตอับบาดอันดับมัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเกือบถึงวัดยิบเลย เอาสุซาวีมาแทน กุนูดนี่แต่เช้าครั้งแรกเนี่ยซาวาดถ้าสุรอไปอะไรมาแทนปล่อยไปเลยแล้วก็บิรอปล่อยไปเลยเป็นตำแหน่งแค่ต่ำกว่าห้าสิบลงมา ปล่อยไปเลย อันนี้ควรจะให้ครบเกิดให้สลาไปแล้วลืมสุซาวีทำไม เราก็เนียดต่อ พอเนียดต่อสุซาวีสองครั้ง ไล่สลามใหม่นะ ตอนนี้พอเนียดต่อเนี่ยความจริงละหมาดใช้ได้แล้วแต่บกพร่องไปหน่อยนึง เพราะว่าเนียดต่อแล้วเกิดเผยลมครับ เสร็จหมดเลยนะเสียหมดเลย เผยลมขนาดที่มาต่อเนี่ย สลามครั้งที่หนึ่งยังไม่ทันให้เลยมาต่อเนี่ยเผยลมเสียหมดทั้งทั้งที่ได้แล้วนะแต่นี่ไอ้ต่อนี่มันมีข้อแม้นะ ที่ต่อติดใช้เวลาเท่าไหร่ต้องดูตรงนี้ด้วย ต่อติดเนี่ย ครั้งหนึ่งเราสุรุลลอละหมาดอัสรี พอละหมาดสองอันให้สลามเลย ซึ่งไม่เคยมีปรากฏ มามูยืนงงหมดเลย รุ่นยาใดก็กล้าหน่อยพอให้สลามปั๊บท่านไปที่หน้าต่างเท้าค้างเนี่ยมีไม้ตั้งอยู่ ไม้ขอตั้งอันหนึ่งนั่งบนไม้เท้าเนี่ย อ่านี่เขาทำเราโซลาไม่ลืมเราโซลาลืมไม่ได้แต่เหตุการณ์เหมือนลืมสอนพวกเรา รุ่นจะได้เข้าไปถามว่า จับเวลาเท่าไหร่ อากูซิรติสลา โตอัมนาซีตยารอซูลุลลอฮ์ ละหมาดท่านย่อให้สั้นหรือท่านลืม สี่เหลือสองหรือท่านลืม สองประโยคแล้ว ท่านก็ตอบว่ากุลลูซาลิกะลัมยะกุลทั้งบทที่ว่าไม่มีเลยย่อก็เปล่าลืมก็เปล่าสามประโยค อ่าด้วยอะไรว่าบัลฮุวะกอดการแต่ว่ามีนะไม่ย่อก็ลืมสี่ประโยค แต่เราก็หันไปถามมามูที่ยืนได้ชอบอ่ะจะเขาไปเดินไปไหนอาฮักกุมาอยากูซุนยาได้จริงไหมดุนยาได้เขาบอกฉันว่าไม่ลืมก็ย่อ ก็รู้น้ำจริงครับ หกประโยคเวลาเท่าไหร่ จับแบบนี้นะ ครึ่งนาทีครับ ครึ่งนาที ท่านก็กลับมาเลยออกเดินจากหน้าต่างมาตักเบ็ดต่ออีกสองรางก่อนจะให้สลาสุซาวีเพราะช่วงนี้พลบุญมันขาดเนี่ย อ่ะสุซาวีนี่แหละจะต่อได้ก็หนึ่งนาทีเพราะผมจับในเวลาแล้วตอนสอนลูกศิษย์ ให้มันคุยกันแล้วก็จับเวลาแล้วก็คุยกันสูงสุดสี่สิบวินาที แต่ท่านเดินมาหน้าต่างกลับมาเอานาทีนึงยอมผมว่าเอานาทีเถอะ ถ้าเลยนาทีนึงต่อไม่ติด นะละหมาดเนี่ยละหมาดสองละหมาดต่อสองอันน่ะเลยนาทีนึงต้องเริ่มใหม่เดี๋ยวซาวีนั่นเลยนาทีมันต้องไปเข้าเป็นต้องเอาแล้วหรือสุซาวีเนี่ยเลยนาทีนึงปล่อยเลย เพราะเพราะเป็นของสุนัตถ้าจะต่อพระพุทธให้ครบต้องไม่ถึงนาทีแล้วก็ต่อได้ นี่ครับตัวบท ที่ท่านรอซูลทำไว้ทำเพื่อสั่งสอนเราครับ
ครับขอเป็นคำถามสุดท้ายนะครับจะเที่ยงแล้วครับ เดี๋ยวเขาว่าผมเขาจะประชุมกัน ถามว่าการไปละหมาดตามอิหม่าม เมื่อละหมาดเสร็จแล้วไม่รู้แล้วรู้ได้ไงทราบว่าอิหม่ามลืมอาบน้ำยูนุบ ในตอนเช้า
อ่า
ละหมาดของเราจะใช้ได้หรือไม่มันไปรู้ได้ยังไง
ก็อิหม่ามมาใช่บอก
อ๋ออิหม่ามบอกว่าอ๋อ
บอก อิหม่ามบอกก็แสดงว่านานจะมีเพศสัมพันธ์ทีเลยลืม ถ้าไม่ไม่บ่อยไม่ลืมนะครับเช้าอาบน้ำเป็นประจำไม่ลืมใช่ไหม คือเรื่องนี้ในตัวอิหม่ามเป็นของลี้ลับ มะมุมไม่สามารถมองเห็นได้มียุรุปหรือไม่มี หรืออิหม่ามไม่มีแล้วละหมาดเมื่อละหมาดแล้วผ่านมะมุมซ้ออิหม่ามต้องละหมาดใหม่ เข้าใจไหม แต่หากว่าอิหม่ามนั้นเป็นคนใบ้ เราไปตาม พอตามเสร็จปรากฏมันใบ้ต้องละหมาดใหม่เรา แล้วเลิกไม่ดูให้ดี หรืออิหม่ามนั้นอ่านฟาติฮะห์ไม่ถูก ไปตามมัน ไม่ใช่ฟารากอนนะครับต้องเลิกนะครับ แล้วเลิกไม่ดูให้ดีเป็นอิหม่ามเราฟาติฮะห์อ่านไม่ถูกเป็นอิหม่ามได้ไงบางคนฟารากอนไม่ใช่อย่างน่าเขียนไว้เลยถ้าอิหม่ามอ่านไม่ถูกเนี่ยพอมันพอบิสมิลลาห์มันอ่านไม่ถูกฟาติฮะห์ไม่ถูกอัลลอฮ์อย่างเงี้ยอ่านอย่างเงี้ย วยิบเราต้องเลิกอามาดใหม่ ไม่ใช่ฟารากอนนะเพราะเราเลิกของพอจะสืบรู้ว่าใครอ่านมาถูกไม่ถูกพอได้ให้เป็นอิหม่ามได้ยังไงใช่ไหม อ่าหรืออิหม่ามมีนะยิสุข้างหลังมองก็เห็น อย่างนี้ละหมาดเสร็จเพิ่งจะเห็นเนี่ยถือว่าเราเลิกเราอยู่แถวแถวแรกแล้วแถวแรกหูแถวแรกเลยนะงั้นในของที่ทำให้เสียละหมาดเปิดเผยเนี่ยถ้าเราไปตามปั๊บเนี่ย ปรากฏละหมาดเสร็จแล้วก็ต้องละหมาดใหม่ ถ้ากำลังละหมาดอยู่ก็ต้องเลิกเริ่มใหม่ เข้าใจไหมเพราะเราละเลิกแต่ของภายในอิหม่ามไม่มีละหมาดอิหม่ามยูนุบอย่างนี้ละหมาดแล้วผ่านเพราะไม่สามารถจะรู้ได้ครับ
ครับเอ่อก็มีคนก็ส่งมาว่าคงคงเรียนกรรมการนะครับเรียนท่านอาจารย์อยากให้นำสบู่ดินมาจำหน่ายบ้าง
เออ ก็กรรมการจังหวัดใช่ไหม
นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับก็เชิญท่านอาจารย์ดูอาแล้วรับทานอาหารด้วยนะครับ
นั้นก่อนจากกันคือสิ่งไม่ควรลืมนะครับ ท่านรอซูลท่านรอซูลุลลอฮ์ก็บอกว่าอัดดุอาอัดดุอามุขลอิบาดะห์ การขอดุอาได้เป็นยอดเยี่ยมแห่งการประกอบศาสนกิจ อัลลอฮ์กล่าวว่าอุดอูดีอัสลุกุมท่านจงขอต่อเราเราจะรับ นะตอนนี้ครั้งหนึ่งซอบัต ยกมือขอเลย รอซูลสั่งสต็อปหยุด ก่อนจะขอดุอานะให้มีมารยาท ศอลาวาตนบีกับอัลฮัมดุลิลละห์จะเอาไหนก่อนก็ได้อัลฮัมดุลิลละห์ก่อนก็ได้พวกเราฟาติฮะห์ก่อน นะฟาติฮะห์กับอัลฮัมดุลิลละห์ละแล้วก็ศอลาวาตนบีแล้วก็ขอ นี่เป็นมารยาท สุนัตให้ว่าก่อน แล้วพอขอดุอาเสร็จแล้วก็ศอลลอฮ์บอกว่าดุอาที่ขอนั้น นะระหว่างผู้ขอกับอัลลอฮ์นั้น ไม่มีหรอกเว้นแต่มีของกั้น เมื่อศอลาวาตเหนือเราแล้วของกั้นทะลุทันทีดังนั้นศอลาวาตอยู่หลังดอถ้าไม่มีอัลลอฮ์ไม่รับหรอก งั้นพวกเราก็กลัวมะมูมเนี่ยลืมอามีนตรงศอลาวาตดอทุกตอนอิหมัมผู้ขอนี่เขามีศอลาวาตแล้วมะมูมไม่ลืมลืมไม่ได้กล่าวอามีนเขาคนนั้นก็ไม่ได้รับ อัลลอฮ์ไม่รับก็เลยศอลาลอพร้อมกันอีกทีหนึ่งเพื่อให้ทุกคนมีศอลาลออัลลอฮ์จะได้รับนะงั้นดอที่ขอเนี่ยนะครับ เมื่อลูกประกอบอามัลที่สอนและ อามัลยอดเยี่ยมเนี่ย พ่อแม่ได้อยู่แล้ว เราจะรับไปรับบักสุดที่เราจะรับไปรับแต่ขอให้เราร่ำรวยขอให้พ้นประหาร ขอให้หายไข้เนี่ยอยู่ที่เราจะรับไปรับแต่ที่ขอเนี่ยลูกทำความดีพ่อแม่ได้รับอยู่แล้วถ้าท่านเชิญครูอาลีไปขอเนี่ย ขอเหมือนกันขอให้มะท่านเข้าสวรรค์ให้อัลลอฮ์อภัยโทษอัลลอฮ์ไม่รับมะท่านไม่ได้เลย แต่เมาะกันยอของครูอาลีได้ฐานะลูกสร้างความดี ใช่ไหมได้อยู่แล้ว แล้วทำไมต้องสอนลูกให้ขอดอเป็น มันขอเราจะรับไม่รับเราได้ผลบุญอาจบริการอยู่แล้วฐานะลูกสร้างอามันจุดซอยแล้วอามันที่ยอดเยี่ยม นั่นต่างกันนะโดอหนึ่งเขาเรียกตัวโดอเนี่ยอ่านห้านาทีผลบุญตามมาห้านาทีสองละตัวโดอฐานะกิริยาสร้างความดีผลบุญตามมาห้านาที มักซุดที่ขอล่ะ อยู่ที่เราจะรับไม่รับถ้าคนอื่นขอให้เราเนี่ย พ่อแม่คุณเขาได้ไอ้สามอย่างเนี่ย ถ้ารับคือเราจะได้อีกอันมารับก็ไม่ได้ดังนั้นถ้าลูกขอแล้วเนี่ยอย่างน้อยพ่อแม่ได้สองแล้วตัวดอผู้รุนดอแต่สิ่งที่ขอเรารับไม่รับเนี่ยจะได้หรือไม่ได้ ฉะนั้นเราขอดีกว่าให้ผู้อื่นมาขอให้พ่อแม่เราก็อัลฟาติฮะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัรเราะห์มานิรเราะฮีมมาลิกิยอมิดดีนอิยากะนะบุดุวะอิยากะนัสตัอีนซิรอฏัลมุสตะกีมซิรอฏัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม غير المغضوب عليهم آمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليكم يا أنبياء الله وعلى آلكم وأصحابكم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الذاكرين حمد الشاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي سلطانك. اللهم سق إلينا من رحمتك ما يغنينا وأنزل علينا من بركاتك ما يكفينا ودفع عنا من نقمتك ما يؤذينا وجنبنا من العمل ما يردينا واغفر اللهم في قلوبنا محبة حبة نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في خير وشوفها ولوالدينا أمهاتنا وربنا صغارا. اللهم الطف بنا في تيسير كل سترك ليسير فنسبة السلفاء في الدنيا والآخرة. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد ربي صل عليه وسلم.